สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้ะ มีถึงฤดูกาลเสี่ยหนึ่งปลูกอ้อยแล้วจ้าพี่น้อง ปลูกอ้อยสิบกว่าไร่นี่ละจ้า
โอ้ยมึงดูป่านให้กูด้วยเนาะ สองวันนี่ไหม โอ้ยได้ดีวะ
จ้ะกับรถเสี่ยหนึ่งนะจ้ะ
โอ้ย ว่าลงบนมัดเดี๋ยว จับถุงลงมัดหนึ่ง
สิบประมาณสิบเอ็ดไร่นี่ละจ้ะ
เร็วเร็วเร็ว กูลงมา
ฮอดฤดูกาลปลูกอ้อยแล้วแล้วเนาะจ้ะ
ลงลง พอพอพอ กูลงมา
กราบสวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook นำนะจ้ะ ถึงฤดูกาลปลูกอ้อยแล้วเนาะจ้ะ เทื่อหนึ่งก็ปลูกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ว่ามาบ่ทันเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้ะ รถเสี่ยหนึ่งนะจ้ะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์จ้ามื้อนี้ พามา ปลูกอ้อยก่อนพี่น้อง ถึงฤดูกาลปลูกอ้อยแล้วนะจ้ะ ย่านพี่น้องถามหา เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งสองสามมื้อแล้วจ้ะ นี่ก็เนื้อที่สิบเอ็ดไร่เนาะจ้ะ ขออภัยในกล้องสั่นในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้นำแหน่เนาะจ้ะ เพื่อนำเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ด คลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ สิได้ ถ่ายผลงานถ่ายคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใด อำเภอใดก็คอมเมนต์มาก็ได้เด้อจ้า มาสอบถามมา นั่นกันก็ได้จ้า สำหรับมื้อนี้น้ำฝน ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ